ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ท่านผู้มีจิตศรัทธาที่จะพัฒนาตนให้พ้นทุกข์ วันนี้อาตมาจะได้นำท่านทั้งหลาย ได้ติดตามงานเผยแผ่พุทธศาสนาบนดอย วันนี้ เป็นกิจกรรมเผยแผ่ ที่ ห้วยห้อมซึ่งติดชายแดนไปทางรัฐกะเหรี่ยง การเดินทางเข้าไปก็ ไกลพอสมควรด้วยความยากลำบากขึ้น เขาลงห้วยนะตามโอกาสถ้าเป็นหน้าฝนนั้นเดินทางไม่ได้นะ ก็เริ่มต้นจากการ ได้เข้ามาเผยแผ่ได้เข้ามาสร้างเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วนะตอนนี้ก็สำเร็จไปด้วยดี การเผยแผ่พุทธศาสนาบนพื้นที่สูงบนดอยนั้น ก็ไม่มีวัตถุประสงค์อันใด นอกจากอยากจะให้พี่น้องที่อยู่บนดอยนั้นได้มีโอกาสได้พบกับพระพุทธศาสนาได้พัฒนาตนได้พัฒนาจิตใจสู่ทางพ้นทุกข์ทางหลุดพ้นเพราะว่าแต่ละคนแต่ละท่านนั้น ได้เกิดมาหลายภพหลายชาติแล้วนะ มีความทุกข์ มีความสุข ตามอัตภาพที่เป็นอยู่ แต่หลายคนหลายท่าน ยังไม่มีโอกาสได้พบกับพระพุทธศาสนาหาพระที่จะมาอยู่ก็ยาก หาสถานที่ที่ จะสร้างวัดก็ยากหาสถาน ที่ จะให้พระมาแสดงธรรมะให้ข้อคิดก็ยากตรงนี้เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยการ เผยแผ่จึงมีความจำเป็น ที่ที่บอกว่าเผยแผ่ทำไมก็เผยแผ่เพื่อที่จะให้ คณะสัตยาญาติโยม ที่อยู่บนดอยนั้นได้มีโอกาส ได้รู้จักศีลได้รู้จักทานได้ ฟังธรรม ได้รู้จัก อนิจจังทุกขังอนัตตา และได้รู้จักอริยสัจสี่ ซึ่งชีวิตของเขาก็จะได้ ดีขึ้นจากเดิมที่ ได้มี การเลี้ยงผี หรือเชื่อในเรื่องไสยศาสตร์ ต่างๆเหล่านี้ นะเมื่อได้มาพบกับพุทธศาสนาได้เรียนรู้พุทธศาสตร์ศาสตร์ที่จะทำให้เกิดเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานและพ้นทุกข์ในที่สุดก็จะได้ เกิดขึ้นมีนะเมื่อเกิดขึ้นมีตรงนี้นะชาวบ้านก็จะได้พ้นทุกข์ถึงที่สุด กันด้วยกันทุกคนนะนี่คือวัตถุประสงค์ไม่ได้หวังเพื่อที่จะเอามาเป็นมวลชนหรือว่า ไม่ได้หวังที่จะให้มีคนนับถือหรือคนเข้าศาสนาอะไรต่างๆมากมาย สุดสุดก็คือไม่ว่าจะเป็นศาสนาใด ที่เป็นชนเผ่าก็อยากจะให้เขาได้รู้จัก ศีลได้รู้จักทาน ได้รู้จัก ทางหลุดพ้น ซึ่ง ตัวเองได้เวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จบซึ่งมีแต่ความทุกข์นะตรงนี้ ก็ มี วัตถุประสงค์อย่างนี้ถึงได้ขึ้นมาเผยแผ่ เมื่อพูดถึงความยากในทางพุทธศาสนา นั้นนะเมื่อ ดูความยากที่บนดอยที่จะ ได้ฟังธรรมก็นึกถึง อดีตของพระพุทธเจ้า ที่ ได้เสวยพระชาติเป็น พระ สุ รูปะ พุทธสุรูปะราชาราชานะ ซึ่งมีพระมเหสีชื่อสุนทรี มีพระราชกุมารชื่อสุนทร ในสมัยนั้นนะเมื่อได้ปกครอง บ้านเมือง แล้วนะ ก็ได้เกิดความเบื่อหน่าย ก็อยากจะ ฟังธรรมเมื่อพิจารณาเห็นถึง สภาวะของตัวเองที่เป็นอยู่ ได้ พิจารณาถึงชีวิตของตัวเองนั้นว่าสั้นนัก ไม่ได้มากมายเหมือนกับพญาแดด เหมือนกับ ฟองน้ำ และเหมือนกับต้นกล้วยที่ไม่มีแก่นสาร เมื่อเป็นเช่นนี้ ก็ได้ปรึกษาอามาตย์ว่าอยากจะทำฟังธรรมะของพระพุทธเจ้า มีใครรู้จักพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บ้าง พวกอามาตย์ก็บอกว่าอยู่มา จะตายแล้วนะยังไม่เคยได้ยินเลยจะหาที่ไหน ก็เลย พระราชาก็เลยให้ ทรัพย์มาเป็นทองแล้วก็บรรจุบนหลังช้างนะ ให้ไปประกาศว่าถ้าใคร รู้จักพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กล่าวธรรมะกล่าวพุทธ พระธรรมพระรัตนตรัยได้นะ ก็จะมอบทรัพย์เหล่านี้ให้ ข้าทาสบริวารทหารก็ ออก ประกาศนะ ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ก็ไม่มีใครพูดได้ผ่านไป เจ็ดเดือน ก็ไม่มีใคร บอกทำได้ ผ่านไปเจ็ดปีก็ไม่มีใครบอกทำได้ เมื่อเป็นเช่นนี้นะพระราชาก็ ลงทุนด้วยตัวเองนะ บอกว่า เราต้องไปด้วยตัวเอง แล้วก็บอกว่าถ้าใคร บอกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้บอกความจริง ชีวิต เป็นคำสอนพระเจ้าได้ก็จะมอบ อาราชสมบัติ เป็นแผ่นดินเป็นไร่เป็นนาหรือข้าทาส บริพาร แม้กระทั่ง ภรรยาหรือบุตร แม้กระทั่งชีวิตของตัวเองก็มอบได้ถ้ามีคน พูดได้ ดังนั้น เมื่อได้เดินทาง พระ อาสนะของพระอินทร์ท้าวสักกะก็ร้อนนะเมื่อร้อน ก็นั่งไม่ได้ก็มาพิจารณา ก็เห็นเหตุว่าอ๋อพระราชาตั้งความปรารถนาอย่างนี้ ก็เลยได้ เสด็จลงมาแปลงร่างเป็นยักษ์เมื่อแปลงร่างเป็นยักษ์ลงมา ปรากฏว่าข้าทาสบริพารก็หนีหมดนะ ส่วนพระราชาไม่หนียักษ์ก็ถามว่าคนอื่นเขาหนีหมดแต่ทำไมเราไม่หนีก็บอก พระราชาก็ตรัสว่า ก็อยากจะฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแต่ไม่มีใครพูดไม่มีใครบอกได้ ถ้าจะตาย ถ้ายักษ์จะกินก็กินไปไม่ได้เสียดายชีวิตแล้วเพราะหาก็ไม่เจอ แล้วก็ถามวัตถุประสงค์ของยักษ์ที่ลงมายักษ์ก็บอกว่าออกมาก็เพื่อที่จะมาบอกธรรมของพระพุทธเจ้านี่แหละ พระราชาก็ดีใจพอดีใจเสร็จแล้วก็บอกว่าถ้าอย่างนั้น ให้กลับมาที่พระราชวัง เตรียมสถานที่ที่จะให้ ยักษ์นั้นได้แสดงธรรมให้ ปรากฏว่าพอถึงเวลา เตรียมที่เตรียมอะไรเรียบร้อยแล้วนะ ยักษ์ก็บอกว่ายังหิวอยู่ยังบอกธรรมไม่ได้ตอนนี้ พระราชาก็เลยบอก ข้าทาสบริพารให้เตรียมอาหาร ข้าทาสบริพารเตรียมอาหารยักษ์ก็บอกว่าอาหารของเขานี่ไม่ใช่อาหาร กินไม่ได้อาหาร เขากินได้แต่เนื้อมนุษย์นะ แล้วก็ชี้ไปที่ภรรยาของ พระราชา พระราชาก็บอกว่าถ้าเราให้ภรรยาไปนะคนอื่นเขาก็จะว่าเราว่าไม่รักภรรยาเป็นพระราชาไม่มีคุณธรรม พอพระมเหสีได้ยินอย่างนั้น ก็ได้ ถวายตัวเองให้พระราชาได้ ฟังธรรม ก็บอก พระราชาว่า สละชีวิตจะถวาย นะพระราชาก็ ไม่ขัดความประสงค์ก็เลยให้ยักษ์ได้กินพอยักษ์ได้ยักษ์ได้กินแล้วนะ ก็บอกแสดงธรรมได้หรือยัง ยักษ์ก็บอกว่าโอ้ยังไม่อิ่มเลย อยากจะกินอีก ก็เลย ชี้ไปที่พระกุมาร เมื่อพระกุมาร เห็นดังนั้น ก็อยาก จะให้พ่อได้ฟังก็เสียสละตัวเอง พระราชา ที่จริงก็บอกว่าถ้าจะกินลูกให้กินเขาดีกว่าเพราะจะมีคนติฉินนินทา เพราะ ไม่มีใครสืบทอดราชสมบัติเมื่อลูกถวายด้วยความเต็มใจอย่างนี้ พระราชาก็ให้ ไปนะยักษ์ก็กินพอยักษ์กินเสร็จแล้ว บอกว่าแสดงบอกทำได้หรือยัง ยักษ์ก็บอกว่ายังบอกไม่ได้ ยังไม่อิ่มนะ พอข้าทาสบริวารเห็นอย่างนั้นก็ จะเอาธนูจะเอาดาบฟันยักษ์แต่พระราชาก็ห้ามไม่ให้นะ ถ้าอย่างนั้นพระราชาบอกว่าถ้าจะกิน ก็ขอให้บอกธรรมก่อน พอบอกเสร็จแล้วนะ จะกินก็ไม่ว่า นะขอให้ได้ฟังก่อนนะก็เลยตกลงกับยักษ์ พอยักษ์ รับตกลงอย่างนั้นยักษ์ก็บอกธรรม ตามที่บอกว่า คนเรานั้น ถ้าเสียดายอะไรก็จะทำให้ทุกข์ใจ ถ้า เสียดายแล้วก็จะเกิดความกลัวที่สิ่งเหล่านั้นจะหาย ไปจากเรา นะความทุกข์หรือความกลัวก็เกิดจากความเสียดาย นะถ้าเราไม่เสียดาย ความทุกข์ ก็จะไม่เกิด นะสิ่งต่างๆที่เรายึดมาสิ่งต่างๆที่เรามีในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นร่างกายจะเป็นทรัพย์สมบัติ ที่ทำให้เราเสียใจก็เพราะว่าเราเสียดายเราไม่อยากจะให้มันจากเราไป อันนี้เป็นธรรมะที่ ยักษ์ได้แสดงได้บอกกล่าวได้บอกธรรมให้แก่ พระราชาเมื่อพระราชาได้ฟังแล้วนะ ก็ เกิด ปีติยินดีในธรรมและก็ได้ข้อคิดข้อธรรมได้ตรัสรู้ในธรรมที่ ยักษ์ได้บอก ที่จริงแล้วนะที่เป็นภาพ ที่ยักษ์ได้แปลงร่างแล้วก็ได้แปลงว่าได้กิน ภรรยาและพระมเหสีของพระราชาและพระราชกุมารของพระราชานั้นก็เป็นภาพที่ ที่แปลงเฉยๆนะ จากนั้น ก็ได้มอบคืนให้แก่พระราชานะ อันนี้ เมื่อเราฟังธรรมะข้อคิดข้อธรรมตรงนี้ นะ เราจะเห็นได้ว่าชีวิตของคนเราแต่ละคนนั้นแท้จริงๆแล้วนะมันเป็นของตั้งอยู่ไม่นาน เป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่สามารถที่บังคับได้ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ บางครั้งเนี่ยเราเป็นทุกข์กับสังขารร่างกาย และ สิ่งต่างๆที่เราหามาหรือเราอยากได้ เมื่อเราเสียสิ่งเหล่านี้ไปเราก็จะเสียดายเนี่ยร่างกายของเราเราเสียดายเป็นทุกข์เพราะร่างกาย นะเสียดายทรัพย์สมบัติก็เป็นทุกข์ เพราะทรัพย์สมบัติ ที่จริงแล้วนะร่างกายของเรามนุษย์เนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบกับวัตถุสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นบางทีมีค่าน้อยกว่า วัตถุนั้นโดยซ้ำ นะดังนิทานเรื่องหนึ่งที่เขาบอกว่ามีชายคนหนึ่ง เดินทางไปซื้อของในเมืองเมื่อเดินทางไปแล้วนะ ปรากฏว่าซื้อของยังไม่เสร็จนะรองเท้าหลุดก็ฝาก คนข้างทางไว้ ว่าซื้อของเสร็จแล้วจะกลับมาเอา คน ข้างทาง ก็รับฝากไว้นะพออีกวันหนึ่งได้เดินทางมามากับเพื่อนปรากฏว่ามาถึงอีกจุดหนึ่งเพื่อนถูกรถชนตาย พอเพื่อนถูกรถชนตายก็บอก อ่ายังไม่ยังซื้อของยังไม่เสร็จนะ ก็เลย ฝากศพไว้ที่บ้าน ข้างๆข้างทางแต่ไม่มีใครรับฝาก เพราะเขากลัวเนี่ยเมื่อเราเปรียบเทียบว่าชีวิตของคนเรา เมื่อถึงคราวตายนั้น มันมีค่าน้อยกว่ารองเท้านะไม่มีใครรับฝากนะตรงนี้ อันนี้ในการเผยแผ่ธรรมะในการ จาริกตามดอยต่างๆก็เพื่อที่จะให้พี่น้องที่อยู่บนดอยได้มีโอกาสได้ ฟังธรรมะนะได้พบกับธรรมะของพระพุทธเจ้าได้มีโอกาส ได้เข้าวัดเข้าวาได้ตั้งอยู่ในศีลในทาน ได้มีการภาวนาเป็นทางสูงสูงสุด อันนี้เป็นการช่วยเหลือเป็นการเผยแผ่ที่มีประโยชน์และมีคุณค่ายิ่งกว่าทรัพย์ใดๆถ้าชาวบ้านได้แนวทางได้วิถีคิด หรือแนวทางการพ้นทุกข์ตามหลักธรรม อริยสัจสี่ นี้นะก็จะมีประโยชน์นะ หลายๆคนหลายท่านที่ได้ติดตามงานที่อาตมาได้ทำ ไปตลอดไปตามดอยต่างๆ ที่จริงแล้วอาตมาไม่ได้อะไรมากมายก็มีความคิดมีความปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกโดยเฉพาะที่เป็นเผ่าพันธุ์ ที่อยู่บนดอยที่ไม่มีโอกาสได้พบกับพุทธศาสนา ก็ได้ให้สิ่งเหล่านี้ให้เขาตั้งอยู่ในศีลในทานถ้าเราให้เราช่วยด้วยวัตถุนั้นเขาอาจจะได้ใช้ ช่วงขณะหนึ่ง เวลาหนึ่ง และชีวิตนี้เท่านั้นนะแต่ถ้าให้เป็นธรรมะข้อคิดข้อธรรม เป็นธรรมะสมบัติตรงนี้นะ แม้ว่าจะละโลกนี้ไปแล้วนะ ธรรมะก็จะติดตัวไปนะเป็นวิถีชีวิตเป็นการช่วยเหลือที่เติมเต็มให้แก่ชีวิต ถ้าช่วยด้วยวัตถุนั้นไม่มีโอกาสที่จะเติมเต็มได้ แต่ถ้าช่วยด้วยธรรมะตรงนี้ได้นะถ้าเขาเข้าใจหรือเรามีเวลาอยู่กับเขา ประคับประคองเขาเขาสามารถที่จะเติมเต็มและก็ช่วยตัวเองได้นะ อาตมาภาพอยากจะสื่อถึงญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ติดตามงานเผยแผ่ที่อาตมาได้ไปทำแต่ละที่สถานที่ต่างๆและก็อยากจะให้มีโอกาสได้ช่วย ต่อไป ตามโอกาสตามกำลังที่จะทำได้ที่ทำไปแล้วก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกคนทุกท่าน อันนี้เป็นความตั้งใจความปรารถนาที่อยากจะช่วยเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกด้วยกันไม่ว่าจะเป็น ชาติใดภาษาใดเผ่าพันธุ์ใด เมื่อรู้ธรรมะเมื่อตั้งอยู่ในทานศีลภาวนามาคิดว่าโลกนี้ก็จะสงบร่มเย็น และก็จะมีทางพ้นทุกข์ถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ สุดท้ายนี้ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่าน มีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอให้สำเร็จตามความปรารถนาที่ได้ตั้งใจไว้ทุกท่านทุกคนทุกประการเทอญขอเจริญพร